มาเริ่มต้นข่าวนะคะที่เกริ่นไว้ตั้งแต่ช่วงเมื่อสักครู่นี้เรื่องของน้องญาญ่านะคะ คือตอนนี้น้องเนี่ยหายหน้าหายตาไปเพราะว่าไปเรียนการแสดงอยู่ที่อเมริกา
อืม
มาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว
จ้ะ
ก็ต้องไปถามว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างมีโอกาสจะได้แบบ โกอินเตอร์ไหมหรือจะมีภาพยนตร์ให้เล่นไหมเพราะว่าไปเรียน acting มานะคะ แล้วก็ถามเรื่องที่หมอดูเนี่ยทักแรงปีนี้บอกดวงไม่ดีค่ะ ถึงขนาดมีเกณฑ์อาจจะโดนขืนใจเลยทีเดียว โอ้โห ทักแรงขนาดนี้ญาญ่าจะว่ายังไงคะแล้วเจ้าตัวก็กำลังแบบเหมือนเป็นเด็กที่ก้าวเข้าสู่วัยสาวด้วย
โอ้น่ากลัวจังเลยค่ะ <laughs> ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่า <laughs> เตือน ให้ระวังตัวมากขึ้นนะคะอ่าฮะแต่ว่าอะไรที่แบบว่าไม่ดีก็แบบว่าเอามาเตือนตัวเองได้ แต่ว่าก็จะไม่ใส่ใจมากค่ะ เพราะว่าอะไรจะเกิดก็ต้องเกิด แต่ขอให้ไม่เกิดแบบนี้ค่ะน่ากลัวมาก
เขาบอกว่า บ้างยาย่าหลายคนสงสัยไปทำอะไรกันคะที่นู่น
ใช่ค่ะ จริงๆไปเวิร์กช็อปค่ะ ไปเรียน acting เป็นยังไงบ้างคะ ดีค่ะดีค่ะก็ไปเรียนที่ LA ใช่ไหมคะก็ทุกแบบมันเป็นอีกหนึ่งสไตล์เลยค่ะแบบว่าแตกต่างจากacting shop ที่workshop ที่เรียนที่เมืองไทยค่ะ
มีโอกาสจะได้เล่นหนังไหมคะน้องย่าโอกาสความน่าจะเป็น
ตอนนี้ก็แบบว่าครึ่งทางแล้วค่ะ ตอนนี้ก็แค่รอว่าช่องจะอนุมัติหรือเปล่า
ตัวหนูล่ะคะหนูอยากไหมคะ
อุ้ยแน่นอนค่ะ ถือว่า น่าจะใช่เรียนเวิร์กช็อปแล้ว <laughs> แล้วก็ น่าจะเป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะ เพราะว่าเป็นแบบอะไรที่ร่วมงานกับต่างประเทศเยอะอะค่ะ
อีกนานไหมคะกว่าจะทราบว่าจะได้หรือไม่ได้
ต้องรอให้แบบว่าเขาสรุปทุกอย่างก่อนนะคะ
แต่คือเขาเลือกตัวเราแล้วเหลือแค่ทางช่องอนุมัติคิวให้แค่นั้นใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วคำว่าขืนใจเนี่ยมันอาจจะแปลได้หลายๆแบบหรือเปล่าในสไตล์ของหมอดูขืนใจก็อาจจะแบบว่า
ไม่รู้
คือ
มีสัมพันธ์โดยแบบไม่ยอม
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวดิขืนใจมันอาจจะเป็นแบบ
คือ
ขืนใจเรื่องของเงินหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ไม่อยากให้ก็ต้องแบบมาถูกข่มขู่เอาจนได้เลยขืนใจหรือเปล่า
เขาอาจจะไม่ใช้คำว่าขืนใจอาจจะใช้คำแรงกว่านั้นอันนี้เราแปลเป็นภาษาข่าวแต่ว่า
ก็คือแบบนี้เหรอ ก็ตรงนี้เลยเหรอ
สิ่งที่ทักมาเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าแรงสำหรับผู้หญิงนะ พอเจออะไรแบบนี้เนี่ย
เออผมว่าแรงแรง
จะลนลานเลยแหละทำอะไรไม่ถูก
คุณเคยเจอไหมแบบนี้
เคยไปดูเหมือนกันหมอดูบอกว่า เนี่ย จะมีเกณฑ์โดนข่มขืนแล้วจะติดเชื้อในกระแสเลือด
โอ้โหรู้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ภาพนี่ขึ้นมาเลย มันน่ากลัวมากแล้วก็
เออ แล้วคุณ
ทริปจะต้องมีไปออกต่างจังหวัด
แล้วไปไหม
เป็นทริปที่เพื่อน cancel ไม่ได้ไปด้วยด้วย
อ่า
ก็เลยไม่ไป cancel เพราะทริปนั้นผู้ชายหมดเลย
คุณก็ไม่น่ากลัวอะไรนะ
สงสารผู้ชาย ไม่อยากเขาพลาด
กลัวผู้ชายติด
ไม่เอาดีกว่าไป